สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพายุฤดูร้อนพัดด่านคัดกรองโควิดแม่ขะจานพังยับเยินเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2563 นายประจน ปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้รับรายงานว่าได้เกิดพายุฤดูร้อนในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจนทำให้ด่านตรวจแม่ขะจานหมู่บ้านเกาะหมู่ 8 ตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าซึ่งเป็นด่านตรวจคัดกรองไวรัสโควิด -19 บนถนน 118 สายเชียงรายเชียงใหม่ทำให้เต็นท์และจุดตรวจของเจ้าหน้าที่ถูกพายุพัดปลิวระบบกระแสไฟฟ้าได้รับความเสียหายไม่มีใครได้รับอันตรายและหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เร่งซ่อมแซมระบบเพื่อทำการคัดกรองตามปกติต่อไปนอกจากนี้พายุลูกเห็บพัดกระหน่ำในพื้นที่ตำบลบ้านโป่งอำเภอเวียงป่าเป้าทำให้เกิดความเสียหายให้กับบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านโป่งทวี 2 และหมู่บ้านโป่งทวี หมู่ 5 ตำบลบ้านโป่งโดยมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายประมาณ 10 หลังคาเรือนส่วนใหญ่หลังคาบ้านและฝาบ้านถูกพายุพัดจนหลุดออกมาโดยเฉพาะที่บ้านโป่งทวีซึ่งเป็นพุทธศาสนสถานประจำหมู่บ้านได้รับความเสียหายอย่างหนักล่าสุดทางฝ่ายปกครองอำเภอเวียงป่าเป้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ได้ระดมกำลังออกซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับชาวบ้านขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ